รีวิวที่พักติดทะเล ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ MaldivesBeachResort จันทบุรี
ตอน มัน
ถึงที่พักแล้วจ้าก่อนอื่นก็ต้องเข้าไปเช็คอินก่อน
ก่อน
พนักงานที่นี่เขาบริการดีนะเธอ
มีค่ามัดจำ 1,000 บาทนะ
และนี่ก็คือบรรยากาศด้านใน ระหว่างรอก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย
ก็จัด
ไป 2-3 รูปพอนั้นเขาก็มีบริการรถรับส่ง
จาก บรรยากาศคือดีมากๆเลย
วันที่ไปจะบอกว่าไม่มีแดดเลยนะเธอ
ตอนนี้
ก็กำลังนั่งรถเข้าไปที่พักด้านในระหว่างนี้ก็กินลมชมวิวพลางๆไปก่อน
ระหว่าง
ถึงที่พักแล้วจ้า
มอง
ลงมาก็จะเห็นสระว่ายน้ำและก็วิวทะเล มารีวิวห้องพักกันดีกว่าห้องเบอร์
ได้
509 นี่แอบใบหวยหรือเปล่า
จะบอกว่าที่นี่
ที่พักราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 1,440 บาท ราคาเข้าพักวันปกตินะ แต่ช่วงที่เรามาพักเป็นช่วงเทศกาล เราก็เลยเลือกเป็นห้อง Superior Room ในราคา 2,800 บาท เป็นวันปกติ ราคา 1,960 บาทเองอาหารเช้าด้วยนะเธอ
รวม
มุมแรกเป็นมุมกระจก เอาไว้แต่งตัวแต่งหน้าสวยๆ แล้วก็จะมีกาแฟ อันนี้ชงกินเองนะเธอ แล้วก็จะมีทีวีให้ ก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกที่ก็ต้องมี
ด้านล่าง
ทีวีก็จะมีตู้เย็นเล็กๆให้ด้วย ต่อมาก็จะเป็นเตียง เตียงใหญ่นอนนุ่มสบาย จะนอนท่าไหนก็ย่อมได้ นี่คือการรีวิวเตียงใช่ไหมโอเคก็ตามนั้น ต่อมาก็จะมีมุมโซฟาให้นั่งด้วยนะ ใครจะนั่งถ่ายรูป หรือนั่งจิบไวน์ก็แล้วแต่ หรือจะนั่งทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ส่วนวิวตรงหน้าต่างนั้นเราก็จะมองไม่เห็นอะไร เพราะว่ามองออกไปก็จะเห็นแต่ตึก ไม่ต้องเสียใจไป เพราะตึกด้านหน้านั้นวิวติดสระว่ายน้ำและติดทะเล ราคาที่พักก็จะแตกต่างกันออกไปมีหลายโซน
เพราะว่ามี
โซนที่เปิดออกไปแล้วเห็นทะเลราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก
ราคา
เพราะที่นี่เขาถือได้ว่าเป็นหาดส่วนตัวนะ คนจะไม่พลุกพล่านเลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อนจริงๆ มุมต่อมาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะมีไม้แขวนและเสื้อคลุมอาบน้ำให้
มี
และถ้าเผื่อฝนตกเขาก็จะมีร่มให้ด้วย
และ มีผ้าเช็ดตัว
และก็ยังมีตู้เซฟใส่เงินล้านให้ด้วยนะ ต่อไปเราจะไปดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำเขาดีนะ สะอาดมากๆเลยห้องน้ำก็จะแยกเป็น2โซนชัดเจนน้ำก็จะมีที่กั้นไว้
ใน ห้องอาบน้ำ
แล้วก็จะมีน้ำอุ่น ส่วนใครที่ไม่ชอบอาบน้ำอุ่นก็อาบน้ำเย็นไปจ้าแสงไฟก็จะดูสลัวสลัวหน่อยนะเธอในที่มืดหรือที่แจ้งก็สวยเหมือนเดิมนั่นแหละ
ส่วน จะอยู่ ฉัน
ส่วนครีมอาบน้ำแชมพูหรือครีมนวด แปรงสีฟันที่ปั่นหูบลาบลาเขาก็มีไว้บริการในห้องน้ำหมดเลย โอเค เราก็รีวิวแค่นี้กันเนาะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำทะเลกันดีกว่า ไปกันเลย และนี่ก็คือชุดเล่นน้ำทะเล มาทะเลไม่เล่นน้ำทะเล เขาว่ามาไม่ถึงทะเล แต่ก็ต้องเสียใจที่ไม่ได้เล่นน้ำทะเลจริงๆ เพราะว่าคลื่นมันแรงมาก เขาก็เลยต้องปักธงแดงไว้ว่าไม่ให้เล่น แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าแต่งตัวสวยๆออกมาเดินเลิศๆที่ริมทะเลก็ได้ คลื่นทะเลก็แรง ลมก็แรงไปอีก ส่วนคนไม่ต้องพูดถึงแรงกว่าคลื่นทะเลและลมแน่นอน โอเค เป็นนางเอก MV Music แล้วหนึ่ง เข้ากับเพลงอะไรดีนะ เดี๋ยวเราไปดูวิวทะเลกันดีกว่า
พอแล้ว
รองเท้าเหลือข้างเดียวลงไปกับทะเลแล้ว <laughs> จะบอกว่าเหลือคนละข้าง <laughs> คือทะเลคือบอกว่าแรงมากเหลือรองเท้าคนละข้าง
พี่ต้องออกเนี้ยเดินไปเอาที่รถ
ค่ะ
จะบอกว่าก่อนที่จะลงไปเดินเล่นที่ริมทะเลถอดรองเท้าไว้ตรงบันไดทางขึ้นก็ไม่คิดว่าคลื่นมันจะแรงขนาดนี้
พอจะกลับมาเอารองเท้า รองเท้าดันหายไปคนละข้าง พัดหายไปกับคลื่นทะเลเลยจ้า งืดไหลเกือบกระหายได้เดินเท้าเปล่า
ลงเล่นน้ำนะเดี๋ยวต้องมาล้างตัวก่อน หนาวหนาวอ่ะ แค่นี้ก่อนแค่นี้พอเลย
และนี่ก็คือหลังจากที่ไม่สามารถเล่นน้ำทะเลได้นะก็เลยต้องขึ้นไปเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำแทนชุดว่ายน้ำชุดนี้ชุดเดียวเที่ยวทั่วไทยก่อนอื่นฉันก็จัดสไลเดอร์ก่อนเลยจ้าสระว่ายน้ำเขาก็จะมี2สระนะสระนี้ก็คือเด็กเล่นได้ฝั่งด้านขวามือน้ำก็จะตื้นหน่อยแต่ว่าตรงนี้น้ำลึกถึงคอเลยนะ
เป็นไง ลึกไหมลึกป่ะ ลึกเหรอ
น้ำลึก
เอา
ฮิว ไปเลยไปเลย เดี๋ยวจะไปลงสไลเดอร์นะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มามามา เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ท่าแดสระนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนเด็กก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน เห็นตึกที่พักด้านหลังเราไหม คือตึกด้านหลังที่พักเราเอง ตรงนี้สามารถนั่งตรงหน้าระเบียง มองเห็นวิวทะเลได้เลย เดี๋ยวมาดูผู้ชายว่ายน้ำกัน
ไปแล้วพี่วิวพี่วิว องชายว่ายน้ำไปแล้วเด้ออู้ถึงฝั่งแล้วจ้า เดี๋ยวให้ดูวิวตรงนี้ วิวสวยมากมากว่าจะมาเล่นน้ำทะเลแต่ว่าเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าคลื่นมันแรงมากแล้วน้ำมันก็ขึ้นนะ เขาก็เลยปักธงแดงว่าไม่ให้เล่นแล้ว ก็เลยต้องมาเล่นสระน้ำแทน มีสองสระนะ อันนี้สระผู้ใหญ่แล้วก็มีสระเด็กอยู่ทางนู้น ทางนู้นจะเป็นสระเด็กนะ
ตอนนี้ก็เล่นน้ำจนเหนื่อยไม่ไหวละ ต้องขอเดินแบบเลิศๆไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้คือหิวข้าวมาก ในระหว่างที่กำลังจะเดินกลับห้องพัก ก็จะมีห้อง playroom เล็กๆ ให้เล่นสำหรับน้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะ และนี่ก็คือห้อง playroom สภาพตอนนี้คือเละมาก เพราะว่าน้องๆเพิ่งจะเล่นเสร็จไป เดี๋ยวก็จะมีพนักงานมาเก็บให้เรียบร้อยเหมือนเดิม ถ้าใครสนใจมาพักที่นี่ ที่พักติดทะเล เป็นหาดส่วนตัว ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เพจ MaldivesBeachResort ได้เลยนะ